คะอาลีทำไมสนิทกับน้ำมนต์อ๋อวันนี้พูดถึงสนิทกับน้ำมนต์ทุกคนคือ เอาของขวัญพิเศษตัวไหนดีจ๊ะตัวไหนก็ได้ค่ะ ตัวนี้ก็ได้เลยแล้วแต่พี่เลย หนูชอบทุกตัวค่ะที่มีคนส่งให้ อ๋อวันนี้คือน้ำมนต์นะพูดกับหนูประมาณว่าเออตอนแรกที่เห็นหน้าหนูอะคิดว่าหนูจะเป็นคนติดแกรมทุกคนแบบมันบอกว่าคือแบบวันนั้นที่ไปเซ็นสัญญาคือมีแม่หนูกับพี่ชายหนูใช่ไหมไป ใช่พี่ชายหนูที่เป็นลูกของตัวแปะใช่ก็คือเขาอายุเท่าแม่หนูนั่นแหละทุกคนก็แบบไป ก็ไปเซ็นกับแม่หนูแบบว่าไปเซ็นไปดูสัญญาใช่แล้วก็แบบ แล้วคือคือจะเรียกว่าไงคือแบบว่าแม่หนูก็แบบแต่งตัวจัดเต็มมากแบบจัดเต็มกว่าหนูอะในภาพหนูคือแบบเพิ่งตื่นตื่นแต่งหน้าบนรถคือแบบยมสุดๆแล้วหน้าหนูก็แบบนิ่งๆคือแบบโอ้อ่อมอ่อมอ่อมแหละอะไรอย่างงี้แล้วน้ำมนต์ก็บอกว่าหน้าหนูดูเป็นคนติดแกมมากหนูจะเป็นลูกคุณหนูแล้วมันก็พูดว่าแต่พอมารู้จักกันอะแกสมถะกว่าที่คิดนะ ทุกคนคิดว่ามันแปลว่าอะไรแบบหมายถึงว่าสมถะกว่าที่คิดคือมันแปลว่าข้อการชมหรือการด่าว่าแบบเออ เข้าใจ feel ปะสมถะกว่าที่คิดหนูก็แบบเออจริงๆหนูเป็นคนแบบไม่ได้ติดติด glam อะคือแบบหนูไม่ได้แบบว่าต้องกินข้าวในห้างทุกมื้ออะไรเงี้ยแบบกินแบบอะไรเงี้ยคือหนูกินอะไรก็ได้แบบสามารถแบบกินร้านสะดวกซื้อสามารถแบบกินอะไรก็ได้จริงๆหนูเป็นคนกินง่ายมากแบบ กินง่ายทุกคน ชมแหละฮ่า สมถะชมแหละโอ้ยน้ำมนต์จริง glam girl ชมว่าแกเป็นคนชิวๆอ๋อมันแล้วมันบอกว่าคิดว่าแกจะเหมือนเกลย่า <laughs> อันนี้คือด่าใครแบบด่าน้อง <laughs> บอกว่าน้องติดแกมอ๋อไม่แต่คือหนูรู้สึกว่าแบบไอ้พวกนั้นนะติดแกมนะสำหรับหนูอะแบบน้ำมนต์เมจิ เกลย่าติดแกมสำหรับหนูอะ ใช่ แต่หนูรู้สึกว่าหนูเป็นคนแบบ normal ธรรมดาธรรมดากินง่ายอยู่ง่ายถ้าเขามีข้าวให้กินหนูก็กินข้าวที่เขามีให้ด้วยซ้ำ ใช่แล้วก็แบบสิ่งเดียวที่หนูคือจำเป็นต้องกินคือหนูแบบตอนนี้หนูติดโยเกิร์ตปั่นร้านนึงมากทุกคนคือแบบเวลาหนูติดอะไรหนูก็จะกินนั้นนั้นอะ น้ำมนต์หนูไม่ติดแกมน้ำมนต์ติดแกมมากทุกคนน้ำมนต์ติดแกมมากจามโยแกง <laughs> รักเพื่อนไงอยากพูดถึงเพื่อนให้ครบเดี๋ยวเพื่อนน้อยใจติดแกมมากแบบว่า กินอาซาอิไหมแบบอ๋ออันนี้มันไม่ใช่ชื่อแบรนด์นะคะทุกคนอาซาอิมันคือชื่อผลไม้ใช่ไหมมันคือชื่ออะไรสักอย่างแต่หนูว่าไม่เคยกินอาซาอิแบบคือหนูรู้สึกว่าแบบมันดูไม่น่ากินสำหรับหนูอะใช่ก็แบบว่ากินอาซาอิ เราก็ต้องกินแบบแกมๆนะคะขณะที่หนูคือแบบโอ้ยอยากกินเส้นหมี่ไก่ฉีกร้านอะไรก็ได้เส้นหมี่ไก่ฉีกเฉยๆหรือแบบโอ้ยอยากกินก๋วยเตี๋ยวใช่วันนั้นนะคือไปเรียนไปเรียน เอส ซี เอ ทุกคนแล้วมันก็จะมีสองร้านติดกันคือร้านอาหารญี่ปุ่นกับร้านก๋วยเตี๋ยวแล้วคือเราอ่ะคือกินร้านก๋วยเตี๋ยวไปแล้วแล้วก็แบบอร่อยมากใช่ไหมแล้ววันนั้นอ่ะก็แบบเดินเดินไปแล้วก็มันก็พูดว่า อยากกินอาหารญี่ปุ่นแล้วหนูอ่ะกับจิวอ่ะก็แบบจะกินก๋วยเตี๋ยวแล้วก็บอกว่าแยกหนูก็เลยบอกว่างั้นแยกกันเพราะหนูอยากกินก๋วยเตี๋ยวมันก็เลยเหมือนแบบไม่เอามันก็เลยแบบเดินตามเข้ามากินก๋วยเตี๋ยวด้วยทุกคนคือติดแกมแต่คือหนูไม่ได้อะไรนะคือหมายถึงว่ามันก็กินง่ายเหมือนกันแบบว่าบางทีก็แบบเออแบบเหมือนแค่บอกว่าอยากกินแต่ถ้าเพื่อนไม่กินอ่ะมันก็สามารถกินธรรมดาได้คือไม่ได้เป็นคนเรื่องมากแต่คือ feel แบบอยากกินอ่ะทุกคนแล้วมันก็ต้องกินน้ำที่แบบร้านนั้นนะทุกคนอู้ ขอบคุณค่ะสำหรับนกฮูกมันคือของใครอะทุกคนมันคือนกฮูกอะไร อู้ขอบคุณค่ะ น่ารักมากนกฮูกอะไรหนูไม่ดูเลย ฮูกมาฮูกฮูกของใคร โอ้น่ารักมาก ก๋วยเตี๋ยวญี่ปุ่น อืมดีใจจังขอบคุณนะคะที่ สนับสนุนค่ารถนั่งมอไซค์ให้หนูนกฮูกของพี่มินมินอ๋อของพี่มินเพราะว่าพี่ชอบพี่มินมินหนูจำได้ ชอบพี่มินมินนกฮูกอุ้ยน่ารักมากขอบคุณนะคะ พอดีเลยเดือนหน้าหนูจะไปกินข้าวกับเพื่อนพอดีแบบกับพวกเมจิทุกคนแล้วก็ใช่หนูจะใช้ ใช้ค่าขนมอย่างคุ้มค่ากินข้าวให้อิ่มขอบคุณนะคะ